สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit t e l l a กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องฮวาจื่อบุปผากลางภัยใน EP ที่ 22-24 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ วันนี้นางเอกมาเยี่ยมเรือนแม่สุยอัน ก่อนหน้านี้พระเอกเคยบอกนางเอกว่า เขาสามารถลงมือให้นางได้ เขาจะทำให้พ่อสุยอันตายทั้งเป็น จนไม่อาจเข้าใกล้แม่กับสุยอันได้อีก นางเอกขอไตร่ตรองให้ดีก่อน นางอยากให้แม่สุยอัน กลับสกุลฮวาอย่างสง่างามที่สุด วันนี้นางจะไปพบพ่อสุยอัน แต่หากค่ำแล้วนางยังไม่กลับมา รบกวนเขาช่วยตามไปที่นั่นหน่อย พ่อสุยอันเป็นคนมาต้อนรับนางเอก เขาบอกว่า แม่สุยอันมาพบนางเอกไม่ได้ เนื่องจากนางสุขภาพไม่ค่อยดี นางเอกตอบว่านางต้องการเยี่ยม พ่อสุยอันบอกให้นางเอกกลับไปก่อน แม่สุยอันหายเมื่อไหร่ เขาจะส่งคนแล้วรับนางเอกมาพบเอง นางเอกบอกว่า เช่นนั้น หากนางกลับไป ต้องถูกญาติผู้ใหญ่ตำหนิแน่นอน เพราะญาติผู้ใหญ่สั่งให้นาง มาเล่าเรื่องความขัดแย้งของสกุลฮวากับสกุลซ่ง ให้แม่สุยอันฟัง นางยังเป็นผู้น้อย ไม่มีวาทศิลป์ ถึงตอนนั้น ทุกคนคงเดินทางมาเยี่ยมที่นี่พร้อมกัน คงเอิกกระเริกน่าดู พอสุยอันลองไตร่ตรองดู สุดท้ายยอมให้นางเอกเข้าเยี่ยม เมื่อได้พบกัน นางเอกขอคุยกันตามลำพังกับแม่สุยอันและสุยอัน นางเอกขอให้แม่สุยอันกลับสกุลฮวากับนางโน้มน้าวให้อีกฝ่ายหย่าร้าง แม่สุยอันบอกว่าไม่ได้ แต่สุยอันเห็นด้วยกับนางเอก ช่วยนางเอกโน้มน้าวแม่ โดยพ่อของเขาแอบฟังอยู่ข้างนอก พ่อสุยอันตัดสินใจลงกลอนล็อกประตูขังนางเอกไว้ในนั้นด้วย นางเอกได้ยินเสียงลงกลอน รีบมาคุยกับพ่อสุยอัน ปรากฏว่าอีกฝ่ายตั้งใจขังนางเอกจริงๆ เขายังมีความแค้นส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่ง หลงจู้ที่โดนนางเอกลงโทษคนนั้น เป็นหลานของเขาเอง เดิมทีเขาไม่อยากมีเรื่อง แต่นางเอกกลับมาถึงประตูเรือน ก็อย่าโทษอาเขยเช่นเขาเลย เขาคิดจะทำให้นางเอกตายที่นี่ โดยบอกว่านางเอกมาเยี่ยมอาหญิง ติดโรคร้ายตายอย่างน่าสงสาร ตอนนั้นสะใภ้สามมาตามนางเอกพอดี กลับถูกพ่อสุยอันไล่ไม่ให้เข้า บอกว่านางเอกเป็นโรคอีสุกอีใส สะใภ้สามกลับสกุลฮวาด้วยใบหน้าซีดเป็นห่วงนางเอก ทุกคนต้องปรึกษากันว่าจะยังไงดีสะใภ้สี่เสนอว่าให้ไปตามสำนักสัตดารามาช่วย แม่สุยอันขอโทษนางเอกที่พามาตกระกำลำบากที่นี่ นางเอกกลับไม่ได้มีความกระวนกระวายใจ นางให้สุยอันไปหยิบกระดาษกับพู่กันมา จะสอนแม่สุยอันเขียนหนังสือหย่าร้าง คนของสำนักสัตดาราวิ่งมาบอกพระเอกว่า ครอบครัวนางเอก ไปตะโกนโหวกเวกโวยวายหน้าสำนัก ต้องการให้ไปช่วยนางเอกที่ถูกกักตัวไว้ในจวนสกุลหยาง พระเอกบอกว่าไปตะโกนโหวกเวกเช่นนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดี เขาเลยวิ่งไปหาครอบครัวนางเอก บอกให้ทุกคนใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาจะไปช่วยดูนางเอกให้สะใภ้สามบอกว่านางไปมาแล้ว คนพวกนั้นไม่ให้นางเข้า ก่อนที่จะนึกแผนออก พวกนางบอกว่า พระเอกมีลักษณะท่าทางเหมือนกับเสนาบดีสำนักสัตดารา เช่นนั้นให้เขาแต่งตัวเป็นเสนาบดีเข้าไปข่มขู่พ่อสุยอัน ปรากฏว่าได้ผล พ่อสุยอันกลัวพระเอกหัวหด พระเอกใช้ดาบฟันแม่กุญแจขาด นางเอกรีบออกมาจากเรือนหลังนั้น แจ้งพระเอกว่าพ่อสุยอันเป็นคนร้ายกักขังหน่วงเหนี่ยว ทำร้ายภรรยาและบุตร พ่อสุยอันกลับบอกว่าตนถูกใส่ร้าย ขอให้ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนด้วย พระเอกตอบกลับไป ใส่ร้ายป้ายสีเขาจะกลับไปสืบก็จะรู้เอง พ่อสุยอันขอร้องพระเอกเขาจับชายเสื้อ ก่อนจะเห็นว่าบนผ้ามีสีเปื้อนอยู่ เป็นสีเดียวกันกับบนหน้ากากที่พระเอกสวม พ่อสุยอันเลยเอ่ยปากขอดูป้ายประจำตำแหน่งของพระเอก พระเอกพูดขึ้นมาว่า เป็นใครที่ไหนถึงอยากมาดูป้ายประจำตำแหน่งเขา พ่อสุยอันคิดว่าพระเอกเป็นตัวปลอม เลยให้พระเอกอยู่ที่เรือนสกุลหยางต่อ พร้อมกับให้บ่าวรับใช้ ไปแจ้งความว่ามีคนสวมรอยเป็นคนจากสำนักสัตดารา เขาลองใช้นิ้วจิ้มหน้ากากพระเอกดู มันลอกออกมาเป็นสี คนที่บ้านนางเอกกระวนกระวายใจ ประตูทุกด้านถูกปิดตาย พ่อสุยอันดึงหน้ากากพระเอกออก คนบ้านนางเอกพากันลุ้นจนตัวโก่ง ไม่นานผู้ตรวจสอบก็มา เปาเซียก็ลากนักสืบเฉินมาเช่นกัน เพื่อยืนยันตัวตนของพระเอก แน่นอนว่าแทบคุกเข่าต่อหน้าพระเอกไม่ทัน ยืนยันว่าเป็นเสนาบดีสำนักสัตดาราจริงๆ พระเอกสั่งให้คนตรวจสอบเรื่องที่นางเอกกับแม่สุยอันร้องเรียนให้ดี นางเอกรีบพาทุกคนกลับบ้าน ก่อนไปแม่สุยอันได้บอกกับพ่อสุยอันว่า นางเขียนหนังสือหย่าร้างเสร็จแล้ว ให้เขาไปอ่านเอาเอง นับตั้งแต่นี้ไปพวกเราไม่เกี่ยวข้องกัน พ่อสุยอันถูกจับไปโบยข้อหาล่วงเกินเสนาบดี สะใภ้ทั้งหลายขอบคุณเป้าเซียที่พานักสืบเฉินมาได้ทันเวลา มิเช่นนั้น พวกเราคงดวงกุดกันหมดแล้ว พวกนางยังได้ถามอีกว่า นักสืบเฉินมีใจให้เป้าเซียใช่หรือไม่ มิเช่นนั้น คงไม่ช่วยเป้าเซีย เป้าเซียตอบว่าจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง เป็นอันว่าทุกคนในเรือนนางเอก ยังไม่รู้ว่าพระเอกเป็นเสนาบดีตัวจริง วันนี้เจอเรื่องวุ่นวายมากพอแล้ว พวกนางรีบกลับไปพักผ่อน พระเอกก็บอกลานางเอก เขาบอกว่าจะมาหานางพรุ่งนี้ ทั้งสองคนบอกลากัน สะใภ้สามรู้สึกว่าเรื่องบางอย่างมันแปลกๆ ดักรอนางเอกเพื่อคุย นางสงสัยที่มาที่ไปของพระเอก นางเอกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พระเอกเป็นคนดีจริงๆ จากนั้นมีเสียงตะโกนออกมาจากในเรือน สะใภ้สี่ตกเลือด ก่อนหน้านี้ นางได้ยินเรื่องบ้านสกุลหยางไปแจ้งความ จึงตกใจมากปวดท้อง เรียกหมอตำแยมาดู หมอตำแยบอกว่ากระทบถึงครรภ์ สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีนัก ทุกคนในเรือนกระวนกระวายใจ เร่งไปเตรียมของใช้สำหรับหญิงคลอดลูก นางเอกจะเข้าไปดูสะใภ้สี่กลับถูกห้ามบอกว่าสตรีพรหมจรรย์ไม่สามารถเข้าไปได้ แต่นางเอกไม่ฟัง นางอยากเข้าไปดูสะใภ้สี่กุมมืออีกฝ่ายไว้แน่นบอกว่าอาสี่ยังไม่กลับมาเลย ต้องรอพบหน้ากันก่อนสะใภ้สี่รู้ตัว นางทนไม่ไหวแล้ว นางได้ฝากนางเอกบอกลาสามีนาง วันเวลาที่ได้อยู่กับเขา นางมีความสุขมาก ได้เป็นสามีภรรยากัน เป็นความโชคดีในชีวิต พอนางจากไปแล้ว เขาต้องใช้ชีวิตให้ดี นางเอกบอกสะใภ้สีว่าพูดอะไรโง่ๆแบบนั้น พวกเราต้องอยู่ด้วยกันต่อ ยังต้องอยู่เคียงข้างลูกที่คลอดออกมาไปตลอดชีวิต หมอตำแยกลับกรีดออกมา เพราะเลือดไหลเยอะเกินไปแล้วสะใภ้ทั้งหลายพากันกรูเข้าไปในห้องด้วยความเป็นห่วง ต่างให้กำลังใจสะใภ้สี่จนนางมีแรงฮึดสู้เบ่งคลอดได้สำเร็จ ปลอดภัยทั้งแม่และลูก เวลาต่อมาเสาเย่าพาเสินห้วนมาขุดไส้เดือน นางบอกว่าจะเอาไปทำยาบำรุงให้สะใภ้สี่ ทั้งสองเล่นไปทะเลาะกันไปด้วย นางเอกยืนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดิมที่นางชอบมาพบพระเอก ทั้งสองเคยบอกกันว่า หากมีอะไรอยากบอกกัน ก็ให้เขียนข้อความทิ้งไว้ในโพรงต้นไม้นี้ นางเอกได้รับจดหมายจากพระเอก เขาบอกนางว่ายามให้เจ้าของอร่อยมาให้ พอถึงช่วงเวลานั้น พระเอกก็มาจริงๆ เขาเอาน้ำแข็งใสมาให้นางเอก นางเอกกินไปคำหนึ่ง จากนั้นก็ตักให้พระเอกชิม โดยใช้ช้อนอันเดียวกัน จึงเกิดความเขินอายไม่น้อย จากนั้นนางเอกก็เล่าเรื่องตอนสะใภ้สี่คลอดลูกให้พระเอกฟัง ว่าสถานการณ์อันตรายขนาดไหน แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ด้านพ่อพระเอก วันนี้ขันทีมาหา พร้อมขนมในมือ เป็นขนมแบบเดียวกับที่ได้รับก่อนหน้านี้ พ่อพระเอกถามขันทีว่า ครั้งที่แล้วไม่ใช่พระเอกมอบให้หรือ ขันทีตอบว่า เป็นฮ่องเต้ที่มอบให้ หลังขันทีจากไป พ่อพระเอกปัดขนมบนโต๊ะตกพื้น เขารู้สึกกลัวขึ้นมา กลัวว่าฮ่องเต้จะวางยาเขา จึงสั่งให้คนเข้าไปในวังสืบว่า ขันทีที่กินขนมกับเขาก่อนหน้านี้ เป็นเช่นไรบ้าง ได้ความมาว่า ขันทีคนนั้นป่วยกระทันหันตายแล้ว ว่ากันว่ากินอาหารมีพิษเข้าไป พ่อพระเอกเขาแทบทรุดกลัวไปหมดว่าตัวเองจะต้องตาย พ่อสุยอันโกรธเคืองสตรีบ้านนางเอกเป็นอย่างมาก เขาไม่ยอมหย่าง่ายๆแน่ ดังนั้นเลยไปตีกลองร้องทุกข์ บ้านนางเอกรวมตัวกัน พวกนางจะบุกศาลาว่าการ เพื่อช่วยนางเอกแล้ว พระเอกมาพบอ๋องเชี่ยนในเวลาต่อมา ขอร้องอีกฝ่ายให้ช่วยตัดสินคดีหย่าร้างของตระกูลหยาง ฝั่งนางเอกกับพ่อสุยอันในตอนนี้กำลังขึ้นศาลพร้อมกันพอดี ผู้ตัดสินคดีไม่เห็นด้วยกับฝ่ายของนางเอกที่คิดจะหย่า สามีเป็นผู้นำภรรยาเป็นผู้ตาม นั่นเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมา ไม่นานอ๋องเช่นก็ปรากฏตัวที่ศาลาว่าการ เขาขอเป็นคนตัดสินคดีด้วยตัวเอง จากนั้นเริ่มไต่สวน ถามความเป็นมาของทั้งสองฝ่าย สุดท้ายให้แม่สุยอันหย่าได้ พร้อมกับให้พ่อสุยอันจ่ายเงินชดเชยให้อีก200ก้วน ผู้ใดฝ่าฝืนจะติดคุก และถูกตี100ที สกุลฮวาวิ่งเข้าไปกอดกันด้วยความดีใจ ขณะที่พ่อสุยอันคร่ำครวญไม่อยากเสียเงิน อ๋องเชี่ยนกลับมาบอกผลงานที่เขาเพิ่งทำสำเร็จให้พระเอกฟัง สตรีปากกล้าเช่นนั้น พระเอกยังกล้าไปยุ่งด้วยอีก นี่คงเป็นหนี้รักสินะ อ๋องเชี่ยนถามพระเอกว่าจริงจังหรือ พระเอกตอบกลับว่าแล้วเขาคิดยังไง อ๋องเชี่ยนเลยท้าพนันพระเอก อีก1 เดือนถ้าพระเอกยังไม่เบื่อนางเอก เขาจะมอบผ้าไหมยวนยางให้ และอีก3 เดือนหากยังรักกันดี เขาก็จะมอบรูปกวนอิมหยกขาวให้นางเอก พระเอกตกลง อ๋องเชี่ยนยังได้บอกว่า ครั้งนี้พระเอกติดหนี้บุญคุณตน ลองว่ามาว่าจะชดใช้หนี้บุญคุณนี้อย่างไร พระเอกตอบว่า เขาเป็นแค่คนว่างงาน ไม่มีตำแหน่ง จะมีปัญญาที่ไหนมาชดใช้หนี้บุญคุณอ๋องเชี่ยนได้ อ๋องเชี่ยนกลับบอกว่า พระเอกเก่งรบทัพจับศึก พระเอกตอบกลับว่าแผ่นดินสงบจะมีสงครามได้ยังไง อ๋องเชี่ยนพูดต่อ รอดูไม่แน่อาจจะมีก็ได้ สองคนจ้องมองกัน ก่อนที่พระเอกจะขอตัวกลับ อ๋องเชี่ยนยังถามถึงเรื่องพระเอกกับเรื่องพ่อ ว่าฮ่องเต้มีบัญชาให้คืนดีกันใช่หรือไม่ พระเอกไม่ตอบ นางเอกมารอพระเอกที่ใต้ต้นไม้ เมื่อมองเข้าไปในโพรง มีจดหมายกระดาษเขียนไว้ว่า ยามให้มาดื่มชาดีด้วยกัน นางเอกยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ตอนนี้พระเอกอยู่ที่สำนักสัตดารา นักสืบเฉินมาแจ้งเขาว่า จวนอ๋องหลิงส่งจดหมายมาให้พระเอก ต้องการเรียกพระเอกกลับจวน อ๋องหลิงสุขภาพไม่ค่อยดี ในตอนที่พระเอกกลับไปถึง ปรากฏว่าจู่ๆห้องนอนของอ๋องหลิงเกิดไฟไหม้ มีคนเข้าไปจุดไฟเผาห้อง คนงานในเรือนวิ่งช่วยกันหาน้ำมาดับไฟชุลมุน ขณะที่บ้านนางเอกกำลังฉลองกันอย่างมีความสุขให้กับแม่สุยอันที่สามารถหย่าได้ นางเอกเมาไม่น้อย พอใกล้ถึงยามให้ ได้มารอพระเอกยังจุดนัดพบ กลับไม่พบเขา ลองมองขึ้นไปบนฟ้า วันนี้ดาวสวยมาก แต่เขาอยู่ที่ไหนกัน เพียงอึดใจเดียว พระเอกก็โผล่เข้ากอดนางเอกจากทางด้านหลัง เขาบอกว่าขอกอดนางหน่อยสักพักหนึ่งก็ยังดี นางเอกถามพระเอกว่าเป็นอะไร พระเอกตอบว่าจวนอองหลิงไฟไหม้ ไม่ไปพร้อมกับเจ้าของของมัน พรุ่งนี้จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้น สุดท้ายก็จะเงียบไป เหมือนกับแม่ของเขาที่เสียชีวิต กลายเป็นเรื่องพูดคุยสนุกปากของชาวบ้าน และไม่มีวันได้ถูกเปิดเผยความเป็นจริง นางเอกหันไปหาพระเอกกุมมือเขา เขาไม่ได้มางานเลี้ยงวันนี้ ฝูตงอุตส่าห์ปรุงเหล้าดีๆไว้หลายกา พลาดแล้วล่ะ พระเอกตอบว่าน่าเสียดายจริงๆ นางเอกจึงถามเขาว่าอยากลองชิมดูหรือไม่ นางโน้มตัวเข้าไปจุมพิตพระเอก เขาตกใจไม่น้อย ก่อนจะจูบตอบกลับนาง ผู้ที่สั่งให้เผาจวนอองหลิงก็คือฮ่องเต้ เขาคิดว่าสิ่งนี้จะทำให้บาดแผลภายในใจของพระเอกหายได้ มีหลายคนที่รู้ว่าฮ่องเต้คือผู้อยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ ฮ่องเต้ยังได้สั่งลงมาให้อ๋องเชี่ยนเป็นผู้ตัดสินคดีนี้ อ๋องเชี่ยนรู้ว่านี่มันคือคำเตือนให้เขาระวังตัว อย่าได้กลายเป็นหนามยอกอกของฮ่องเต้เด็ดขาด มิฉะนั้นตัวเขาเองก็จะย่อยยับเช่นกัน วันนี้ที่บ้านนางเอกมีพิธีอาบน้ำทารกบุตรีของสะใภ้สี่ ทุกคนรวมตัวกันใส่ของมีค่าลงในน้ำเพื่อเป็นของขวัญให้เด็กน้อย พระเอกเองก็มาร่วมงานด้วยเช่นกัน จากนั้นนางเอกกับสะใภ้สี่มาคุยกันตามลำพัง นางเอกบอกว่าได้เตรียมของขวัญไว้ให้เด็กน้อยอีก นางได้ซื้อเหล้าสือต้งชุนชั้นดีมา18ไห ฝังไว้ในป่าไผ่ของเรือนจือหวง เพื่อมอบให้เด็กน้อยตอนที่นางโต เหมือนกับที่อาสี่มอบให้นาง สะใภ้สี่เกรงใจนางเอกไม่น้อย นางเอกยังได้ถามความในใจ เหตุผลที่สะใภ้สี่ยังไม่ตั้งชื่อลูกสาว เพราะรออาสี่กลับมาตั้งใช่หรือไม่ สะใภ้สี่ตอบว่าใช่ และยังได้เล่าเหตุการณ์ครั้งที่เจอกันกับอาสี่ให้นางเอกฟัง สมัยสาวๆนางลูกคอดี ยามว่างมักร้องเพลงแก้เบื่อ การเป็นบุตรีในตระกูลขุนนาง ร้องเพลงไม่ใช่งานอดิเรกที่ดี ดังนั้นจึงได้ร้องในสวนบ้างเป็นครั้งคราวให้ตัวเองฟัง ไม่คิดว่าจะมีคนแอบฟังอยู่อีกฟากหนึ่งของกำแพง หลังเพลงจบลงเขาตบมือให้นาง ตะโกนบอกว่านางร้องดีมาก นางกลับคิดว่าเขาเสียมารยาท จึงไม่ได้พูดจาตอบโต้ แต่ใครจะคิดว่าของนางเอกจะมายืนรอนอกกำแพงทุกวันวันแล้ววันเล่า จนวันหนึ่งว่าวได้บินเข้ามาในกำแพงเรือนนาง พร้อมกับข้อความเขียนว่า โปรดให้อภัยที่มารบกวน วันก่อนได้ยินร้องเพลงเพราะมาก สะใภ้สี่อดยิ้มไม่ได้ เมื่อนางเริ่มร้องเพลงอีกครั้ง เขาก็ปล่อยว่าวลอยลงมาพร้อมคำวิจารณ์ เวลาผ่านไป เขามาฟังนางร้องเพลงทุกวัน ไม่เคยพบหน้า ไม่รู้ว่าเป็นเช่นไร ผ่านไปครึ่งปีเต็มๆ สุดท้ายเป็นนางที่ปล่อยว่าวขึ้นสูง อนุญาตให้เขามาสู่ขอได้ คราแรกนางรู้สึกกลัวไม่น้อย คบหากันเพียงดนตรี หากคนผู้นี้อัปลักษณ์หรือนิสัยไม่ดีจะเป็นเช่นไร แต่สุดท้ายนางก็แต่งอยู่ดี หากให้เลือกอีกครั้ง นางก็จะยังคงแต่ง ความรักก็เป็นเช่นนี้ เหมือนกับหลับตาเดินบนสะพานไม้เดียว ทั้งๆที่รู้ว่า หากพลาดตัวจะแหลกสลาย ถ้าชาตินี้ไม่ได้พูดออกมา ต้องรู้สึกเสียดายมากแน่ๆ กิจการสกุลฮวารุ่งเรือง หาเงินได้มากมาย สะสมจากน้อยไปมาก หีบเก็บเงินค่อยๆเต็มขึ้นมา นึกห่วงเพียงแต่ทางเหนือว่ามีอาหารการกินหรือไม่ ทางเหนือค่อนข้างใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบาก เป็นแรงงานขนก้อนหินสร้างกำแพงเมือง ถูกทุบตีหากทำงานไม่ได้ดั่งใจ ทำได้เพียงถอนหายใจยอมรับชะตากรรม วันนี้อนุชินนำมื้อดึกมาให้หลี่เกอเอ๋อ นางขออนุญาตสะใภ้รองก่อนเอาไปให้ ทั้งสามเลยได้ทานมื้อดึกด้วยกัน ความสัมพันธ์ก็ยิ่งดีขึ้น อิงชุนคำนวณบัญชีจนได้ยอดที่คิดว่าไม่ผิด นำมาให้นางเอกกับสะใภ้สามดู พอเห็นยอดเงินก็ดีใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าจะเก็บได้มากขนาดนี้แล้ว นางเอกบอกสะใภ้สามไปตามทุกคนในเรือนมา นางมีเรื่องจะประกาศ เมื่อมากันพร้อมหน้า นางเอกก็บอกว่า ตอนนี้ในคลังของพวกเราเก็บเงินได้500,000แล้ว สามารถละเว้นโทษในประเทศได้ เพียงแต่ยามนี้ไถ่กลับมาได้เพียงคนเดียว นางก็เลยเรียกทุกคนมารวมตัวกันเพื่อถามว่า เงินก้อนนี้ควรใช้อย่างไร ถ้าหากจะไถ่คน ไถ่ใครมาก่อน นางเอกเสนอว่านางอยากไถ่ปู่กลับมา เพราะท่านอายุมากแล้ว ตอนแรกทุกคนอ้ำอึ้ง แต่สุดท้ายก็เห็นด้วยกับนางเอก อีกอย่างนำเงินไปไถ่ตัวในครั้งนี้ นางจะขึ้นเหนือด้วย ได้พบหน้าทุกคน นางเอกเร่งให้ทุกคนไปเตรียมข้าวของหยูกยาขึ้นเหนือ ทุกคนในเรือนต่างพากันยิ้มยินดี เร่งจัดแจงข้าวของ นางเอกยังได้เชิญคนวาดรูป มาวาดรูปสะใภ้สี่กับลูก เพื่อเอาขึ้นเหนือไปให้อาสี่ดู แม่อดเป็นห่วงนางเอกไม่ได้ ถามว่าจะไปพื้นที่ทางเหนือคนเดียวหรือ นางเอกตอบว่าไม่ใช่อยู่แล้ว ต่อให้ไปทำการค้าข้างนอก ก็จะพาบ่าวผู้ชายคุ้มกันขบวนรถม้าไปด้วย แม่จึงเสนอ เช่นนั้นให้พระเอกเป็นหัวหน้าผู้คุ้มกันดีหรือไม่ นางเอกบอกว่าพระเอกมีธุระอย่างอื่น ไม่รบกวนเขาดีกว่า เวลาต่อมา นางเอกมาที่ใต้ต้นไม้ มองหาจดหมายจากพระเอก กลับไม่พบ เลยเดินไปถามอิงชุน ว่าพระเอกไม่ได้กลับมากี่วันแล้ว อิงชุนตอบว่า3 วันได้ นางเอกพูดขึ้นมา งั้นรอเขากลับมา นางค่อยบอกเขาเรื่องที่นางจะขึ้นเหนือ พระเอกทำภารกิจตามจับสายสืบแคว้นจาว แต่คนร้ายได้กินยาฆ่าตัวตายก่อน ทั้งยังกินจดหมายที่มีสารลับเข้าไป พระเอกจึงสั่งผ่าศพ ได้สารลับมาขึ้นนำถวายฮ่องเต้พิจารณา มีแม่ทัพคบคิดกับชาวจาวทรยศบ้านเมือง ฮ่องเต้สั่งให้พระเอกไปจัดการ พระเอกคุกเข่าต่อหน้าฮ่องเต้ เขารักษาชายแดนอยู่ทางเหนือมา10 ปี ทราบนิสัยของแม่ทัพอูเป็นอย่างดี เรื่องนี้มีเงื่อนงำแน่นอน ตอนนี้แม่ทัพใหญ่มีน้อย หากเสียแม่ทัพอูไปอีก พื้นที่ทางเหนือจะไม่มีแม่ทัพสามารถพิทักษ์ได้ ต่อให้ย้ายแม่ทัพใหม่ไป ก็คงยากที่จะทำให้ทุกคนยอมรับ ฮ่องเต้ถามพระเอก คิดว่าแม่ทัพอูถูกปลักปลำเช่นนั้นหรือ พระเอกตอบว่าถูกปลักปลำหรือไม่เขาไม่ทราบ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เขายินดีไปพื้นที่ทางเหนือ เพื่อตรวจสอบให้ชัดเจน หากสมคบคิดกับแคว้นจาว เขาจะกำจัดอย่างแน่นอน พระเอกมาบอกนางเอกเรื่องที่เขาต้องขึ้นเหนือ นางเอกบอกเขาว่า นางเองก็จะไปที่นั่นเช่นกัน ดังนั้นสองคนเลยตกลงกันว่าจะไปด้วยกัน พาเสาเย่าไปด้วย พระเอกกลับวังหลวงพบฮ่องเต้อีกครั้ง ในตอนที่เขาพูดคุยกับฮ่องเต้องค์ชายหกตัวน้อยแอบฟังอยู่หลังหินก้อนใหญ่ พระเอกรู้สึกได้จึงเรียกออกมา องค์ชายหกคลานเข่าไม่พูดไม่จา คำนับอยู่กับพื้น เฉกเช่นเด็กเสียสติ ฮ่องเต้ถึงกับเอ่ยปากว่า เหมือนตนเลี้ยงเดรัจฉานไม่ผิด ในตอนที่พระเอกกลับ เขาเห็นเด็กน้อยยังคงคุกเข่าอยู่ที่เดิม ถามขันทีว่า เป็นลูกของสนมนางไหน ขันทีตอบว่า เป็นลูกของนางกำนัลที่ตายไปแล้ว ตอนแรกที่เกิด องค์ชายหกร้องไห้ไม่หยุด ฝ่าบาทนึกรำคาญ เลยส่งไปอยู่ที่ตำหนักเย็น พอโตขึ้นมาหน่อย บังเอิญเข้าไปในเรือนขององค์ชายใหญ่ผู้บ้าคลั่ง พอพบเจอฮ่องเต้ก็ตกใจจนกลายเป็นเช่นนี้ พระเอกพยายามผูกมิตรกับองค์ชายหก แต่เด็กน้อยไม่เล่นด้วยบอกว่า พระเอกไม่กลัวฮ่องเต้ เช่นนั้นพระเอกก็น่ากลัวเหมือนกับฮ่องเต้ พระเอกทำได้เพียงให้ขันทีพาองค์ชายหกกลับเรือน ทางด้านคนร้ายได้สั่งให้คนของตัวเอง ตามขบวนรถม้าขึ้นเหนือในช่วงนี้ หากสงสัยว่าเป็นของสำนักสัตดารา ข้าไม่ละเว้น นางเอกอยากทำเสื้อนวมให้พระเอกสักตัวหนึ่ง แต่ฝีมือการเย็บปักถักร้อยของนางนั้น นับว่าไม่ได้เรื่อง จึงถูกสาวใช้แซว เสินห้วนมาหาสาวเย่า เอาคางคกแห้งที่นางขอจากเขาคราวก่อนมาให้ ทั้งยังบอกว่า เขาสามารถจับงูได้ หากนางอยากได้อะไรก็บอกมา เดี๋ยวเขาพาไปหาเอง สาวเย่าดีใจมาก เลยจับชายเสื้อของเสินห้วน เมื่อรู้ตัวนางรีบปล่อยมือ พร้อมกับบอกเขาว่า ต่อจากนี้ไปอย่ามาหานางอีก เพราะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ นางจะไปที่ที่ไกลมาก เสินห้วนถามว่าจะไปไหน สาวเย่าไม่บอก เขาทำได้เพียงพูดกับนางว่า เขาจะรอนางกลับมาก็แล้วกัน วันต่อมาถึงเวลาออกเดินทาง นักสืบเฉินก็มาด้วย เขาออกตัวว่าเป็นคนของสำนักสัตดารา ต้องมาคุ้มกันคราวนี้ เพียงขี่ม้าผ่านประตูเมืองออกมา นางเอกรู้สึกได้ถึงอิสระอีกครั้ง นางควบม้านำหน้าผู้อื่น โดยมีพระเอกตามไป แข่งกันว่า ใครจะไปถึงภูเขาลูกตรงข้ามได้ก่อนกัน พอถึงจุดพักก็ลงจากม้า ตั้งกระโจมจับปลาในแม่น้ำมาทำอาหารกิน วันต่อมาออกเดินทางต้องเจอกับลมแรงหนาวไม่น้อย พระเอกกลัวนางเอกป่วย ให้นางเข้าไปหลบในรถม้า นางก็ไม่ไป เขาจึงให้นางสวมเสื้อกันหนาว นางเอกเป็นห่วงพระเอกมากเช่นกัน ดังนั้นทั้งสองเลยขี่ม้าตัวเดียวกัน ใช้เสื้อกันหนาวตัวเดียวกัน โดยนางเอกซุกตัวอยู่ด้านหน้าพระเอก วันเวลาผ่านไปการเดินทางพบเจอกับทั้งความสุขและความลำบาก คอยช่วยเหลือกันและกัน เพียงไม่นานก็เข้าเขตหิมะปกคลุมเขาคุนซาน ที่นี่เป็นแหล่งโจรดักปล้น พระเอกจึงให้นางเอกเข้าไปนั่งในรถม้าก่อน ครั้งนี้นางฟังเขา โจรวางกับดักล้อมขบวนรถม้านางเอก พระเอกเป็นคนออกไปเจรจาบอกว่ามาเยี่ยมญาติไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรมา แน่นอนว่าโจรไม่เชื่อ สั่งให้ลูกน้องค้นรถพระเอก พระเอกบอกว่าบนรถม้ามีแต่สตรี ทรัพย์สมบัติล้วนอยู่ที่ตัวเขา พระเอกปลดเสื้อกันหนาวออก หัวหน้าโจรจะค้นตัว กลับถูกพระเอกเล่นงาน ล็อกตัวจ่อมีดที่คอ ตอนนั้นนางเอกเดินลงมาจากรถม้า บอกว่าตนคือผู้นำตระกูล ถูกโจรหัวเราะเยาะใส่ สตรีเป็นผู้นำตระกูลได้อย่างไร พระเอกยืนยันอีกเสียง หัวหน้าโจรถึงยอมเชื่อ พร้อมถามว่า พระเอกเก่งขนาดนี้ ทำไมให้นางเอกเป็นผู้นำ นางเอกตอบว่า พระเอกคือเขยแต่งเข้าตระกูลนาง จากนั้นเริ่มตกลงค่าผ่านทางกับหัวหน้าโจร จบที่มอบเงินให้พวกเขา8ก้วน นางเอกยังใจดี มอบเสื้อกันหนาวที่ทำมาเกินให้พวกโจรด้วย หัวหน้าโจรเริ่มซาบซึ้งในตัวนางเอก เสาเย่าเองเห็นโจรผู้หนึ่งมีแผลอักเสบบนใบหน้า นางมอบยาให้เขา หัวหน้าโจรบอกว่า นับถือการปฏิบัติตนของนางเอก หากเขาไม่ได้เป็นโจรอยู่ที่นี่ จะต้องร่วมเป็นพี่น้องต่างสกุลกับนางเอกแน่นอน นางเอกจึงถามพวกเขา หากไม่เป็นโจร จะยอมทำงานหาเลี้ยงชีพได้หรือไม่ นางอยากให้พวกเขาเอาไปคิด ตอนกลับเมือง นางยังต้องผ่านตรงนี้ หากถึงเวลานั้น ยินยอมมุ่งหน้าลงใต้กับนาง นางจะหางานให้ทำอย่างสุจริต เวลาลำบากยิ่งต้องช่วยเหลือกันและกัน หัวหน้าโจรกับลูกน้องบอกนางเอกว่า พวกเขาจะรอนางอยู่ที่นี่ ก่อนจากกันได้มอบป้ายผ่านทางให้นางเอก เดินทางรอนแรมมาใกล้ถึงจุดหมาย พอถึงจุดจุดหนึ่งก็ต้องแยกจากกัน นางเอกไปไถ่ตัวปู่ ส่วนพระเอกไปศาลาว่าการ นางจุ๊บแก้มเขาหนึ่งครั้ง เป็นรางวัลที่พานางมาถึงที่นี่ พระเอกพูดกับนางเอก เขาหวังว่าหลังจากวันนี้ พวกเราจะไม่แยกจากกันอีก พระเอกฝากนางเอกดูแลเสาเย่า ประตูเมืองซานไปเปิด นางเอกกับขบวนรถม้าเข้าไปในเมือง มีคนมาดูมากมาย เพราะนานๆทีจะมีคนที่มีเงินมา ทุกคนตะโกนถามนางเอกว่ามาทำอะไรที่นี่ นางเอกตอบว่านางมาจากสกุลฮวาเพื่อเยี่ยมญาติ ทุกคนส่งเสียงบอกทั่วกันว่า สกุลฮวามาเยี่ยมญาติ ข่าวนี้รู้ถึงหูอาสีที่กำลังขุดหิน เขาปล่อยอุปกรณ์ในมือ วิ่งมาหาขบวนรถม้านางเอกทันที นางเอกดีใจมากเมื่อได้เจออาสี เนื้อตัวของเขามอมแมมแทบไม่ใช่อาสีคนเดิมที่นางรู้จัก อาสียังได้ถามถึงสะใภ้สี่ นางเอกจึงเอารูปที่เตรียมไว้ให้อาสีดู เพียงเห็นหน้าลูกสาว น้ำตาของเขาก็ไหลออกมา ถามนางเอกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ นางเอกตอบว่า ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้นที่บ้านสะใภ้สี่ก็ตั้งครรภ์แล้ว แต่กลัวว่าอาสีจะเป็นห่วง จึงไม่ได้บอก นางรอน้องอายุครบ1 เดือน ถึงได้ออกเดินทางมา สะใภ้สี่ยังรอให้อาสีตั้งชื่อลูกให้อยู่เลย อาสีดีใจมาก เขาตะโกนบอกชาวบ้านด้วยความดีใจว่า เขามีลูกสาวแล้ว ทุกคนส่งเสียงพร้อมกับปรบมือให้เขา นอกจากอาสีแล้ว ผู้ชายคนอื่นที่นี่ยังไม่รู้ว่านางเอกมา แต่ปู่นางเอกได้ยินเสียงข้างนอกบอกว่า สกุลฮวามาเยี่ยมญาติ ปู่นางเอกรีบลุกขึ้นยืน ให้พ่อนางเอกไปหยิบชุดสะอาดมาให้ พ่อนางเอกไม่เชื่อ ก็แค่ข่าวลือสเปะสปะทั่วไปเท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 22-24 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า